สวัสดีครับทุกคนมาชิดเลี้ยงนกคุ้มนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์เด้อ Hari ni empat tujuh belas deh, bulan dua belas. Ambo nak hantar jebok burung di Udon Thani deh, dua hotel deh. Ah, seminggu lepas dah ambo hantar hotel deh. Dua hotel. Ah, ni จัดโซนอุดรธานีรอบที่สองนะครับ เจ้าของนะครับ มีสองลูกครับ มีสองลูกอีกนะครับ นี่เดือนสองเนี่ยได้ต่อนกนะครับ จะใส่นกต่อจะใส่ในกรงเนี่ยต้องจับใส่นะครับ ต้องจับครับ นี่รอบที่สองอุดรธานีนะครับ ใส่ในกล่องต้องใส่กระดาษเนี่ยครึ่งกิโลนะครับ Berapa kok tengah kilo? Berapa puluh? แปดบาทครึ่งกิโลนะครับ ตอนนี้ seratus lima kok tahu ni. อุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ วันที่สิบเจ็ดนะครับ เดือนสิบสองปี หกเจ็ดครับ เนี่ยมีสองลูกอีกนะครับ มีสองลูก ผมจะไปส่งแล้วนะครับ ไปรษณีย์นะครับ ใครจะเอาได้ เข้ามานะครับ สวัสดีครับ